กับทางด้านหยกคีรีสอศักดิ์สยามฝ่ายน้ำเงิน ยกนี้ต้องออกอาวุธแล้ว อาวุธต้องจัดจ้านแล้วต้องให้เห็นแล้ว อ่ะ คะนองศึก หยกคีรีเอาแข้งขวายกคีรีรับรับขวางยังไงยังไงยังไงคะนองศึกเอาเอาเอามัดยกคีรีมัดเอา คะนองศึก คิดเร็วทำเร็วเอาเร็วปั๊บเสียบคะนองศึกหยกคีรีรับรับใครเสียบใครใครเสียบใครเอา แยกก่อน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 ไอ้หนู มามาขยับขยับคะนองศึก เอาออกได้ออกทำได้ทำใกล้ใกล้เร็ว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 เอาเร็ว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 มามา เอารับรับรับใครตีใครใครผู้ชมใครเสียบใครใครรับใครใครรับใครใครเสียบใครเอา เอาแล้ว มา อยากขยับเดินเข้าหาคะแนนทางด้านคะนองศึก เอาออกได้ออกทำ ทำได้ทำยกคีรี ทำต้องทำต่อเนื่องออกต้องออกต่อเนื่องแข้งขวายกคีรีจับยกคีรีเสียบคะนองศึกเสียบ ยังไงดันรับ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 เสียบคะนองศึกจับยกคีรีเสียบยกคีรีเอาแยกแยกแยก เอาแล้วครับท่านผู้ชม เอาแล้วมา ออกได้ออกทำได้ทำคะนองศึกเร็ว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 คะนองศึก ชักช้าไม่ได้แล้วคะนองศึกเร็ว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 หมัดมาเร็วแข้งซ้ายยกคีรีรับเสียบคะนองศึกเสียบยกคีรีเสียบคะนองศึกเอาจับยกคีรีเสียบคะนองศึก รับรับรับ โอ้โห ยังไงยังไงยังไงแยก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  เร็วเร็วคะนองศึก ออกได้ออกทำได้ทำใกล้ๆหมดยกที่สาม เอาคะนองศึกเร็วเร็ว เร็วเร็วเทียบ ยกคีรีขยับขยับขยับ ออกได้ออกทำได้ทำเลยออกได้ออกทำได้ทำ คะนองศึกเอาเอา
ต่อแล้วคะนองศึก
มา
คะนองศึก คะนองศึก
เอาเอา ต่อมา คะนองศึกเร็ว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 แข้งขวายกคีรีเอาสับคะนองศึกนั่นแหละนั่นแหละต้องมี นั่นแหละ ตับยกคีรีเสียบคะนองศึกเสียบยกคีรีสับเสียบยกคีรีรับรับเอา เอาเอาเร็วเร็วคะนองศึกสองพันสองพันคะนองศึก ออกได้ออกทำได้ทำเร็ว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  เอายัดไป รัดรัดเสียบ เอาแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน มา ตอบคิดเร็วทำเร็วแล้วครับคะนองศึก บำรุงยืนคุยอยู่สับขานี่แหละครับหลักเหลี่ยมหยกคีรี โอ้โหอาศัยหลักเหลี่ยมประสบการณ์ทางด้านหยกคีรีคะนองศึกตอบคิดเร็วทำเร็วแล้วครับตอนนี้สองพันเร็ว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 ยังไงเล็บรัดมัดรัดเสียบหยกคีรีเสียบคะนองศึกรัดเสียบหยกคีรีเสียบหยกคีรีโอ้โห หลักเหลี่ยมเพียวพาว และเกินหยกคีรีตัวนี้ เอา เร็ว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 คะนองศึก ไม่กลัวไม่กลัวออกได้ออกทำได้ทำ คะนองศึกเร็วเร็วสองพันออกได้ออกทำได้ทำเร็ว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 รัดรัดหยกคีรีโอ้โหแยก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  เก้าไม้ห้าพัน เก้าไม้เจ็ดพันเก้าไม้เจ็ดพันเอาเอาเร็วเร็ว เร็วเร็วคะนองศึกเจ็ดพันโอ้โห เอายังมีเหลือเวลาอีกยก ได้ไม่ได้เดี๋ยวยกคีรีจะให้คำตอบเอง มา เอา ต้องเสียงหมัดเสียงศอกแล้วทางด้านคะนองศึกเอา มัวไปเล่นในไม่ได้แล้ว หมัดศอกต้องมาแล้วมา นั่นแหละ เอายังไงหยกคีรี รักกันนานแล้วตอนนี้หยกคีรี ไม่ยอมปล่อยโอกาสให้คะนองศึกได้ออกหมัดออกศอกแล้วคะนองศึกต้องพยายามแล้ว ไปรัดในกับเขาไม่ได้แล้วครับ ต้องหมัดต้องศอกแล้วเสียงหมัดเสียงศอกอย่างเดียวแล้ว มา เอาออกทางลูกฝีมือแล้วนี่แหละครับ โอ้โห หยกคีรี เอา มาศอกเอามาศอกต้องมา มัวแต่ที่เขาก็จันแจ้งนะฮะวันนี้ นั่นแหละครับ หลักเหลี่ยมทางด้านหยกคีรี โอ้โหความเก๋าประสบการณ์ นี่แหละครับแข็งแกร่งแข็งแรง คะนองศึกต้องมีหมัดปีศอกแล้วอย่างอื่นทิ้งไว้หมดแล้วอย่างอื่นทิ้งหมดมีแต่หมัดกับศอกแล้วหมัดกับศอกเท่านั้นเจ็ดพันหมัดกับศอกหมัดกับศอก ขบวนที่เขานี่ยังแจ้งครับ แค่ก็ตามหาตัวหยกคีรีไม่เจอ เอามา มานั่นแหละครับนั่นแหละครับมันต้องมีหมัดมีศอก เอา หลักเหลี่ยมรัดหยกคีรี กอดนานๆบอกหยกคีรีบอกกอดนานๆกอดนานๆ เอา ปลายยกแล้วปลายยกแล้ว รัด หยกคีรีนี่แหละครับ รักเรียมเข้าหมดยกหมดยกหมดยก หมดยกหมดยกแล้วเอา เอา เรากรรมการตัดสินอย่างเป็นทางการนะ กรรมการรับใบคะแนนใบที่หนึ่ง รับใบคะแนนใบที่สอง รับใบคะแนนใบสุดท้ายใบที่สาม หันไปทางด้าน หยกคีรีน้ำเงินนะ หันไปทาง หยกคีรีสอศักดิ์สยามเป็นฝ่ายชนะ คะแนน